สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำปลาทับทิมนึ่งมะนาว ให้แซ่บเนื้อปลานุ่มฉ่ำหน้าตาน่าทานแบบนี้นะครับนี่ฮะ เนื้อนุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยทำง่ายมากๆพร้อมเคล็ดลับเนื้อปลาหวานละมุนครับน้ำราดแซ่บแบบสูตรบ้านๆแต่สู้ภัตตาคารได้สบายเลยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ในส่วนของปลานะครับโจ๊กใช้ปลาทับทิมวันนี้โจ๊กซื้อมา เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือขอดเกล็ดเอาไส้เอาอะไรออกแต่ที่สำคัญเลยคือที่เราจะต้องมาเช็คก็คือนี่ครับ บริเวณพื้นท้องมันแบบนี้ร้านนี้ค่อนข้างดีนะครับเขาขูดมาให้ในระดับหนึ่งละจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคราบดำๆแบบนี้นะครับ ตามท้องดำอะไรแบบนี้นะครับเราก็ขูดออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับตัวนี้เลยจะทำให้มันมีทั้งกลิ่นดินกลิ่นสาบกลิ่นคาวนะครับ พยายามขูดออกให้ได้เยอะที่สุดอันนี้ร้านนี้เขาดีเขาค่อนข้างจะ ขูดมาให้โจ๊กระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าซื้อมาจากรถกับข้าวสั่งเข้ามานะฮะ แต่บางร้านนี่คือหรือถ้าเราไปซื้อที่แม่ค้าตลาด ที่เขาผ่าท้องให้อย่างเดียวเขาก็จะยังไม่ได้ขูดนะครับ หรือว่าใครซื้อมาแบบต้องมาทำเองทำปลาเองอันนี้ครับก็ต้องมาขูดออก ปลาค่อนข้างสดนะครับวันนี้ เอาออกให้ได้เยอะที่สุดเลยครับกลิ่นมันจะได้ลดลงครับแล้วก็ ถ้าใครกลัวจะคาวจริงๆเลยโจ๊กแนะนำให้เอาเหงือกออกด้วย เพราะว่าเหงือกเนี่ยมักจะเป็นที่เก็บสะสมกลิ่นคาวกลิ่นต่างๆของปลานะครับ ใครเอาออกไม่เป็นเวลาไปซื้อตลาดก็บอกแม่ค้าเขาเลยครับว่า ผ่าท้องเอาเหงือกออกให้ด้วยหรือว่า ดูวิธีการทำโจ๊กก็ได้ครับโจ๊กก็จะจิ้มลงไปแบบนี้นะครับเราก็ปาดให้มันขาดแบบนี้ ตรงคางมันนะครับปาดให้มันขาดแบบนี้นะครับ โอเค ภาพตอนดึงโจ๊กอาจจะไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับเพราะว่ามันมีเลือด นี่ฮะก็ประมาณนี้ เอาเหงือกปลาแบบนี้นะครับออกไป ตัวนี้คือตัวคาวเลยครับ มันก็จะสะอาด แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดไว้ครับ เวลาโจ๊กนึ่งปลาเนี่ยโจ๊กจะตัดครีบออกหมดเลยนะครับครีบหางครีบบนครีบล่าง โอเค พร้อมสำหรับใช้งาน เดี๋ยวเราไปทำส่วนอื่นๆต่อครับ เพื่อให้ปลาสามารถทานได้ง่ายแล้วก็สุกละอุได้ง่ายนะครับโจ๊กก็จะใช้มีด บั้งปลาสักนิดนึงนะครับบั้งบั้งย้อนเกล็ดนะครับเวลาบั้ง บั้งแนวอย่างนี้ฮะ นี่มันจะสุกเข้าไปบั้งให้ถึงกระดูกเลยนะครับ ย้อนเกล็ดแบบนี้ เวลามันสุกมันก็จะออกนะครับน่าทาน โจ๊กไม่บ้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าปลาตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ปลาขนาดปลามันอาจจะเป๊ะๆไม่ได้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งกิโลนะครับ เจ็ดร้อยกรัมถึงหนึ่งกิโลโดยประมาณนะครับ หรือไม่เกินหนึ่งกิโลสองขีดนะครับกำลังดี โอเคครับ เรียบร้อยละ อ่านะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำแต่โจ๊กจะชอบชอบทำแบบนี้ ก็คือโจ๊กจะทำน้ำสำหรับราดปลาในก่อนที่เราจะนึ่งนะครับ นิดนึงก่อนก็คือซีอิ๊วขาว ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาแค่ให้มันพอมีรสชาตินะครับ ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำสะอาด แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ โอเค ตีให้น้ำตาลทรายละลาย ตรงนี้นะครับ โจ๊กจะเอาไว้ราดปลาก่อนที่เราจะนึ่ง มันจะทำให้เนื้อปลานะครับ มีรสชาติแล้วก็หอม นี่นะครับ มันจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะครับ รสชาติไม่ต้องจัดจ้านมากนะครับ ก็คือแค่พอให้มันมีบางๆครับ โอเค เรามาดูในส่วนของวิธีการนึ่งนะครับ โจ๊กใช้ซึ้งธรรมดามันบ้านเรานี่เลยครับ แล้วก็ในน้ำนึ่งเนี่ย อันนี้เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมครับ โจ๊กจะใส่สิ่งเหล่านี้ลงไป นั่นก็คือหนึ่ง ใบเตยนะครับ ใบมะกรูด อันนี้เป็นรากขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ตะไคร้ทุบ หลายคนอาจจะไปรองพื้นที่ตัวปลานะครับ แต่โจ๊กจะชอบใส่ลงไปในน้ำ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ อย่างใบมะกรูด อย่างใบเตยเนี่ย ถ้ามันไปถูกกับเนื้อปลาโดยตรงแล้วว่าบางทีกลิ่นมันจะแรงเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับ ถ้าใครชอบแบบโจ๊กก็สามารถทำได้นะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยครับ อ่า เสร็จแล้วก็เอาซึ้งขึ้นได้เลยครับ โจ๊กจะลองตัวปลาด้วยผักกาดขาวอีกครั้งหนึ่งครับ ใครจะใช้กะหล่ำปีก็ได้ อันนี้ก็เผื่อใครชอบนะครับ มันจะได้เปลือยๆ อันนี้น้ำต้องเดือดนะครับ เวลาที่เราใส่ผักลงไปเนี่ยน้ำเริ่มเดือดแบบนี้แล้ว เพราะว่าพอเราใส่ปลาไปเนี่ย ถ้าเรานึ่งนานเกินมันจะแห้งนะครับ โจ๊กจะนึ่งประมาณสักสิบนาทีโดยประมาณนะครับ คือต้องเริ่มนับตั้งแต่น้ำเดือดๆ เดี๋ยวเราปิดไฟไว้สักนิดนึงครับ ไอ้ปิดฝาไว้สักนิดนึงครับ ให้มันเดือดจัดๆครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเดือดเนี่ยก็นำปลาลงไปวางได้เลยครับ ปลาที่เรา ทำความสะอาดอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วโจ๊กก็จะราดด้วยน้ำที่โจ๊กเพิ่งปรุงไปนะครับ นั่นก็คือซีอิ๊วขาวเล็กน้อยแล้วก็น้ำสะอาดนะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับ ตรงนี้จะช่วยให้มันมีรสชาติกลมกล่อม ในเนื้อปลาไปด้วยเลยนะครับ แต่ถ้าปลาสดๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีรสชาติดีอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ นึ่งจนปลาสุกได้เลย ขนาดปลาก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ วิธีเช็คง่ายๆ โจ๊กใช้ส้อมหรือว่าไม้จิ้มแหลมนะครับ ไม้แหลมๆแบบนี้จิ้มลงไปในตัวปลา ถ้ามันสามารถทะลุลงไปสุดได้เนี่ย อันนี้คือสุกแล้วแน่นอน แต่ถ้าจิ้มลงไปมันเจอนิ่มๆนะครับ แล้วไปเจอเนื้อหนืดๆเนี่ย อันนี้แสดงว่ามันยังมีเนื้อแข็งอยู่ นั่นก็คือยังไม่สุกนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนปลาสุกครับ ไซส์ขนาดนี้โจ๊กก็จะนึ่งประมาณสักสิบนาทีนะครับ อ่ะโอเคครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของน้ำราดนะครับ น้ำราดก็ส่วนผสมมีไม่เยอะครับ เป็นสูตรบ้านๆง่ายๆนะครับ ก็เริ่มจากพริก อันนี้พริกจินดานะครับ พริก อ่าใช้ทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับ ใครชอบเผ็ดสามารถปรับเพิ่มได้ อัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับ พริกจินดา อันนี้พริกขี้หนูมันจะหอมฉุนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็จะเผ็ดจัดจ้านครับ รากผักชีครับ เดี๋ยวเราต้องปั่นนะครับ ไม่ต้องซอยละเอียดมากนะครับ กระเทียมโจ๊กใช้เป็นกระเทียมไทยในการปั่นทำน้ำราด แล้วก็เดี๋ยวโจ๊กจะมีกระเทียมจีนสำหรับตกแต่งแล้วก็เอาไว้กินแกล้มนะครับ มันจะกรุบๆนิดนึง น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ อันนี้น้ำกระเทียมดองครับ ใส่เล็กน้อยนะครับ เพิ่มความกลมกล่อม น้ำสะอาดครับ ส่วนตัวโจ๊กแล้วโจ๊กจะใส่น้ำมะนาวที่หลัง ก็จะใส่ไปแค่นี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ปั่น ใครชอบแหลกก็ปั่นจนแหลกละเอียดได้เลยนะครับใครอ่าใครชอบแบบมีชิ้นอยู่ก็ไม่ต้องปั่นจนละเอียดนะครับ โอเค พอได้แบบนี้มาแล้วโจ๊กถึงจะใส่น้ำมะนาวนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ น้ำสำหรับราด เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้ครบสิบนาทีแบบที่โจ๊กแจ้งแล้วนะครับ ออกมาจะได้แบบนี้ พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะครับ จะปิดไฟเลยก็ได้ หรือว่าจะลดไฟทั้งนิดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเลย ก็กระเทียมนะครับสำหรับตกแต่งถ้าใครที่ชอบทานนะครับ เป็นกระเทียมจีน หั่นเป็นชิ้นนะครับ ขึ้นช่ายนะครับ โรยให้มันหอมๆ แล้วก็ ใบผักชีสักนิดนึง จะใส่เป็นในน้ำราดก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลย เสร็จแล้วก็นี่น้ำราดเรานะครับ ที่เราทำไว้ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถแบ่งเอาไว้ ทำเป็นน้ำจิ้มได้อีกนะครับ กรณีที่ใครชอบทานแบบฉ่ำๆนะครับ ตักมาแล้วเนี่ยเอาเนื้อปลามาจิ้มในนี้ได้อีก มันก็คือรสชาติของน้ำจิ้มได้เลยครับ ราดลงไปเลยครับ สูตรนี้ไม่แต่งไม่อะไรเลยนะครับ ก็คือพอราดลงไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถยกไปทานได้เลยครับ สูตรบ้านๆง่ายๆเลยครับ ฉ่ำๆเลยนะครับ ใครชอบฉ่ำๆก็ใส่ได้เลย เอาแต่งสักนิดนึง <laughs> อ่ามะนาวสักนิดนึง เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับ โอเค สามอันก็พอ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาออกมาแบบนี้ ปิดไฟได้ครับ ปลาทับทิมนึ่งมะนาว ง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ นี่หมุนให้ดูเลย ประมาณนี้ การทำแบบนี้นะครับ มันจะง่ายสะดวก แต่มันจะไม่ใช่แบบหม้อไฟนะครับ ก็คือยกจานไปทานได้เลย รีบทานมันจะได้ฉ่ำๆนะครับ แล้วก็นึ่งประมาณสิบนาทีเนี่ย เนื้อกำลังดีเลยครับ ไม่แข็ง ไม่ อ่า ไม่แข็ง ไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็กลิ่นหอมจากด้านล่างมันขึ้นมาในไอน้ำอยู่แล้วนะครับ น้ำราดก็แซ่บๆ แบ่งไว้ทำน้ำจิ้มได้อีกนี่นะครับ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อ กันสักนิดนึงครับ เดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตหยิบช้อนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ปลาทับทิมนึ่งมะนาว เนื้อขาวๆฉ่ำๆแบบนี้เลย เนื้อนุ่มมากนะครับ เพราะว่าเรานึ่งแค่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ อยู่ที่ขนาดปลานะครับ แล้วก็ จัดจ้านมากดูจากสีสันรสชาตินะครับ ขออนุญาตชิมตรงนิด โอ้หิวข้าวเลย อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาชิม นี่ครับ เนื้อปลาขาวมาก ปลาทับทิมข้อดีคือเนื้อมันจะนิ่มนะครับ ถ้าใครที่ชอบทานปลาที่ขาวน้อยเนื้อนิ่มเนี่ย มันฉ่ำทับทิมจะดีกว่าปลานิลนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนตัวโจ๊กเนี่ยถ้านึ่งเนี่ย หรือต้มหรืออะไรแบบเนี้ย ปลาทับทิมค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ เพราะว่าเนื้อมันนุ่มฉ่ำแล้วก็ขาวน้อยครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อัตราส่วนสำหรับ กระทะนี้หม้อนี้หรือว่าซึ้งนี้นะครับ เดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถลงไปจดได้นะครับ แบบละเอียดเลย สามารถเปลี่ยนเป็นปลากระพง ปลาทับทิม ปลาช่อน หรือปลาอื่นๆก็ได้ ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ใช้สูตรเดียวกันได้เลยครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไร คอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับ วันนี้โจ๊กคงต้องไปแล้วครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิดีโอทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆใหม่ๆครับ สำหรับใครที่สนใจซึ้ง โจ๊กติดตะกร้าให้นะครับ สามารถเลื่อนลงไปดูได้ กดซื้อได้เลยครับ ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันใหม่ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ห้าโมงเย็นตรงครับสำหรับเมนูทำอาหารง่ายๆของโจ๊กแบบนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ